โอเคนะครับในเช้าวันนี้นะครับเราจะมาดูเหตุผลว่าทำไม คนถึงซื้อและทำไมคนถึงไม่ซื้อครับวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับกันก็คือไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แต่แล้วแต่หรือแม้กระทั่งนะครับวันนี้เราทำงานประจำเราไปสมัครงานเนี่ยนะครับเราล้วนแล้วแต่ขายอะไรบางอย่างขายในคนละมิติถ้าเกิดคุณไปสมัครงานเป็นพนักงานประจำคุณอาจจะต้องขาย skill คุณขายความสามารถคุณขายว่าทำไมคุณถึงคุ้มค่ากับการที่ทำงานในบริษัทนั้นๆแต่ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจนูสกินครับเราขายกันแค่2อย่าง 1เราขายโอกาสธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้2เราขายสินค้าที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ทางด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ทางด้านผิวพรรณเขาได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราล้วนแล้วแต่ขายอะไรบางอย่างเรามาดูกันนะครับว่าอะไรคือเหตุผลที่คนซื้อและอะไรคือเหตุผลที่คนไม่ซื้อครับนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตตึ๊ดนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ไวท์บอร์ดนะครับช่วงนี้ชอบเขียนไวท์บอร์ดนะครับ ให้ feeling เหมือนการกลับไปเรียนหนังสือนะครับ โอเคนะครับ แป๊บนึงนะฮะโอเค เขียนไม่ได้ไวท์บอร์ดไวท์บอร์ดไวท์บอร์ด มาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อึ๊บ Why people buy or not buy นะครับโอเควันนี้เนี่ยนะครับ เรามาดูกันว่าทำไมคนถึงซื้อหรือคนไม่ซื้อนะครับผมเคยอ่าน quote คนหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเคยเข้าไปฟัง training นะครับจากคนที่เก่งการนำเสนอบนเวทีคนที่สอนเรื่องของการเขาเรียกว่า present บนหน้าเวทีนะครับแล้วก็อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับ skill นะครับในการขายมาเยอะมากประโยคนึงนะครับที่ผมเจอทุกๆครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าฟัง สัมมนาไม่ว่าเป็นฟังซีดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนั่นก็คือเขาบอกว่าไม่มีการนำเสนอนะครับที่โทษครับไม่มีโอกาสไหนไม่มีสินค้าไหนที่ไม่น่าสนใจมีเพียงการนำเสนอที่ไม่น่าสนใจเท่านั้น นะครับไม่มีโอกาสนะครับ หรือสินค้าไหนที่ไม่ดีไม่น่าสนใจนะครับมันจะมีเพียงแค่การนำเสนอที่ไม่น่าสนใจเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่หนึ่งว่าทำไมคนถึงไม่ซื้อครับวันนี้เราต้องเข้าใจภาพหนึ่งก่อนครับว่าคนเมื่อวานคุณโกพูดถึง DISC นะครับถ้าเกิดใครฟังตรงนั้นดีๆนะครับคุณย่อยดีๆนะครับแล้วคุณจะเข้าใจอะไรบางอย่างว่าแล้วคุณดูสถิตินะครับคุณจะเข้าใจอะไรบางอย่างนะครับคุณจะเข้าใจว่าวันนี้ทำไมคนถึงซื้อ เอาเป็นว่าคำถามคือทำไมคนส่วนใหญ่ ซื้อครับ คนซื้อเพราะอะไรครับ คนซื้อเพราะอะไรนะครับคนซื้อด้วยอารมณ์ หรือ เหตุผลใครคิดว่าคนซื้อเพราะอารมณ์พิมพ์1ใครซื้อเพราะเหตุผลพิมพ์2นะครับลองถามตัวคุณเองว่าวันนี้คุณซื้อเพราะอารมณ์หรือเหตุผลนะครับ ผมเคยนะครับ เอางี้ง่ายๆเลยเมื่อวานภรรยาผมซื้อของมาชิ้นหนึ่งนะครับซื้อของมา1ชิ้นนะครับหน้าหนึ่งนะครับอารมณ์นะครับอารมณ์นะครับอารมณ์ทั้งนั้นนะครับนะเมื่อวานภรรยาผมซื้อของมา1ชิ้นนะครับซื้อของมา1ชิ้นนะครับก็เขาเรียกได้ว่าหว่านล้อมด้วย ความคุ้มค่าของสิ่งของชิ้นนั้นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมันเป็นอย่างนี้มันดีอย่างนี้เฮ้ยเนี่ยมันกำลังจะหมดคอลเลกชันแล้วนะแบบราคามันเป็นอย่างนี้โหเนี่ยราคาเนี่ยแบบตอนนั้นนะหลายเดือนที่แล้วราคาเท่านี้นะวันนี้ราคาเท่านี้แล้วนะมันคือแบบโหซื้อไปกำไรแน่นอนอย่างนั้นอย่างนี้มันโหหว่านล้อมมาอาทิตย์นึงครับหว่านล้อมมาอาทิตย์นึงนะครับในใจอยากถามนะแต่ผมไม่ถามหรอกนะครับถ้าคำถามที่ผมจะถามก็คือเอาจริงๆวันนี้ซื้อเพราะเหตุผลการลงทุนหรือซื้อเพราะอยากได้ นะครับซื้อเพราะอยากได้ใช่ไหมซื้อเพราะอยากได้นั่นคืออารมณ์ครับนะเพราะนั้นเหตุผลเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวเอามาประกอบนะครับเอาเป็นเพียงแค่ตัวเอามาประกอบทำให้เรารู้สึกดีกับการตัดสินใจนั้นทำให้คนรอบข้างเชื่อว่าเราตัดสินใจบนพื้นฐานของ1 2 3 4 5แต่ในความเป็นจริงแล้วซื้อเพราะอารมณ์ล้วนๆดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนในวันนี้นะครับคุณ present เวลาคุณ present นะครับ นำเสนอ ให้ เคลิ้ม ไม่ใช่ นำเสนอให้เคลียร์ นำเสนอให้เคลิ้มนะครับไม่ใช่นำเสนอให้เคลียร์นะครับนำเสนอให้เคลิ้มไม่ใช่นำเสนอให้เคลียร์แต่แน่นอนว่าถ้าวันนี้คุณเจอคนที่นะครับอยู่ใน type ที่ต้องการ information ข้อมูลนะครับคนที่วิเคราะห์เป็น analyzer นะครับนักวิเคราะห์ชอบข้อมูลนะครับคุณพูดให้เขาเคลิ้มก่อนนะครับแล้ว support นะครับหรือเพิ่มเติม ด้วยข้อมูล เพื่อให้เขาเคลียร์มากขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณลองจินตนาการว่าผมอยากให้ทุกคนลองกลับไปจินตนาการภาพในอดีตนะครับตอนที่คุณออกไป recruit คนเนี่ยนะครับคนที่คุณนำเสนอให้เคลียร์มากๆอธิบายแผนการตลาดอธิบายวิธีการขึ้น LOI อธิบายการนับแต้มนะครับมีการอธิบาย flex box มีการอธิบายการตก X คือเคลียร์ขนาดนั้นเนี่ยมีกี่เคสที่คุณปิดการขายได้นะครับสถิติเนี่ย XX% ของคุณคือเท่าไหร่ นะครับผมเชื่อว่าถ้าไม่เลขตัวเดียวก็จะต้องเป็นเลข2ตัวที่ต่ำมากๆนะครับแต่คุณลองกลับไปถามตัวคุณเองว่าในวันที่คุณตื่นเต้นถึงขีดสุดกับธุรกิจนี้เนี่ยในวันที่คุณไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยในวันที่คุณ present ได้ไม่ชัดเจนเหมือนวันนี้แต่คุณตื่นเต้น motivate มากๆอ่ะ นะครับคุณพูดจนคนเคลิ้มเนี่ย นะครับ xx เปอร์เซ็นต์ในการปิดการขายของคุณเนี่ยมันเยอะขนาดไหน ผมบอกแบบนี้เลยนะครับ วันที่ผมเริ่มต้นเนี่ยผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ กว่าผมจะเริ่มพูดรู้เรื่องเนี่ยคือเดือนที่ประมาณ 6 ไปแล้วนะครับ แผนการตลาดนะ แต่เชื่อไหมว่า 6 เดือนแรกที่พูดไม่รู้เรื่องกับสปอนเซอร์ LI ติดตัวได้มากกว่า 6 เดือนหลังจากที่พูดรู้เรื่องแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะอารมณ์นะครับเพราะความตื่นเต้นของเราอ่ะ เพราะในหัวเรามันเต็มไปด้วยโอกาส มันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอกาสแบบนี้มันไม่มีในโลกอ่ะ มัน too good to be true ไม่เคยเจอสินค้าโอกาสที่มันดีขนาดนี้มาก่อนอ่ะ ใครไม่ทำธุรกิจนี้คือไม่ฉลาดอ่ะ ตอนผมเริ่มทำผมคิดแบบนี้จริงๆ แล้วผมออกเป็นสปอนเซอร์เรารู้สึกว่าเฮ้ย คือไม่ฉลาดหรือเปล่าทำไมถึงไม่ฟังโอกาส เฮ้ย ไม่ตัดสินใจคือไม่ฉลาดหรือเปล่า เฮ้ยมันต้องทำดิ มันจะมีกี่โอกาสในชีวิตนี้ที่เราจะทำให้เราได้หลักแสนโดยที่ลงทุนเริ่มต้นแค่หลักหมื่นน่ะ มันไม่มี ต้องทำไม่ทำคือไม่ฉลาด ไม่ทำคือไม่ฉลาด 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 ผมคิดแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ออกไปนำเสนอมันจะเลยตื่นเต้นมาเลย โหแบบมันดีมันหวานล้อมมันโต๊ะตาโต๊ะตาตีตาแต่พอเริ่มคิดว่า เอหรือเราควรจะให้เขาเคลียร์กว่านี้อีกหน่อยนะ หรือเราต้องอธิบายข้อมูลเยอะๆนะครับ ต้องแบบ เยอะแน่นปึกนะครับ เริ่ม print แฟ้ม presentation ยุคก่อนผม print แฟ้ม presentation กันหนาเท่า Yellow Pages นะครับนะปริ้นเว็บไซต์ Nu Skin ทุกหน้าคลิกทีละหน้าปริ้นทีละหน้าปริ้นสินค้าทุกตัวใส่แฟ้มอธิบายให้เคลียร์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 3 ชั่วโมงก็แล้ว4 ชั่วโมงแล้วก็ไม่จบ นะครับ3 ชั่วโมงก็แล้ว4 ชั่วโมงแล้วก็ไม่จบครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเลยมาเรียนรู้นะครับ จากประสบการณ์อันเจ็บปวดในอดีตว่า เคลิ้มมาก่อนเคลียร์นะครับ เคลิ้มมาก่อนเคลียร์นะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ ย้อนกลับมาดูอย่างนี้ทุกคนย้อนกลับมาดูวันนี้นะฮะ นะครับ สิ่งที่เราทำตอนนี้เนี่ย เราทำอะไรอย่างไรบ้าง นะครับ วันนี้เนี่ยเรา เปิดด้วยกันนะครับGet Connect Check Form Get Connect Check Form เสร็จนะครับ Invite นะครับ Invite นะครับ ขอเวลา 10 นาทีเล่าเรื่อง Affiliate ให้ฟังได้ไหมเผื่อเธออาจจะสนใจหรืออยากจะอาจจะแนะนำคนที่เขาสนใจให้เราได้นะครับขอวิดีโอเขาขอโทรคุยได้ไหมนะครับคุย 10 นาทีแรกพูดถึงอะไรครับ พูดถึงภาพ Affiliate ถ้าเกิดพี่ใส่เสื้อถ้าเกิดว่าผมมีแบรนด์เสื้อออกกำลังกายใส่สบาย พี่เห็นเสื้อผมดี พี่ขอซื้อไปใช้ พี่ใส่แล้วพี่รู้สึกชอบ product ผมนะครับถ้าเกิดพี่อยากทำธุรกิจพี่มาติดต่อขอขายได้ไหมได้นะครับในอดีตพี่เราต้องสต็อกของ blah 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 นี่คือเคลิ้มนะครับ เคลิ้มเคลิ้มเออจริงเออจริง affiliate ดีเออจริงเออจริงปิดสมัครเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลยครับเคลิ้มเคลิ้มกับ affiliate เคลิ้มกับสิ่งที่เราพูด เคลิ้มกับโอกาส เคลิ้มกับเป็นความเป็นไปได้ เห็นภาพตัวเองนะครับ ที่จะขายเครื่องมือแพทย์นะครับ แล้วก็มีรายได้เป็นแสนเป็นล้าน นี่เคลิ้มล้วนๆนะครับ ยังไม่ได้เจาะ detail อะไรเลยนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยนัดมาเคลียร์ นะครับรถมาเปิดการ์ดเขียนแผนหรือพาเข้าระบบ เมื่อจุดถึงเคลียร์แล้ว เมื่อเคลิ้มตัดสินใจแล้ว แล้วเคลียร์มั่นใจมากขึ้นที่จะจ่ายเงินเป็นหลายๆหมื่น เพื่อเริ่มต้นทำธุรกิจ นี่แหละครับ คือเทคนิคว่าทำไมคนถึงซื้อ ทำไมคนถึงซื้อนะครับ เพราะว่าเราทำให้เขาเคลิ้มนะครับ อันที่สองครับ เหตุผลที่คนซื้อ ที่คนซื้อ หนึ่งครับเขาเคลิ้มไปกับการนำเสนอกับของเรา สองครับ แก้ ปัญหา เขาได้ วันนี้เราแก้ปัญหาให้เขาได้หรือเปล่านะครับวันนี้คนจำนวนมากกำลัง suffer กับภาวะเศรษฐกิจนะครับความรู้สึกถึงความไม่แน่นอนนะครับในอาชีพไม่แน่นอนในรายได้นะครับเยอะแยะมากมายคนรู้สึกถึงความเสี่ยงอยากกอดเงินสดเอาไว้นะครับไม่อยากให้เงินต้นหายแต่อยากได้กำไรเพิ่มเติมคุณแก้ปัญหานี้ให้เขาได้หรือเปล่า Nu Skin แก้ปัญหานี้ได้อย่างไร นะครับ V Team เอา Nu Skin ก่อน Nu Skin แก้ปัญหานี้ให้เขาได้อย่างไร นะครับอันนี้คุณจะต้องตอบโจทย์เขา นะครับ Nu Skin แก้ปัญหานี้ได้อย่างไรถ้าเกิดคุณตอบโจทย์นี้เขาได้นะครับ คุณไปแก้ปัญหาเขาได้ เขาจะ buy Nu Skin เมื่อเขา buy Nu Skin คำถามคือทำไมต้องทำกับ V Team นะครับทำไมต้องทำกับ V Team นะครับเหตุผลที่คนซื้อที่สองก็คือ เขาต้องเชื่อว่า เขาก็ เป็น คนหนึ่ง ที่ ทำได้ ถ้าเขารู้ว่า Nu Skin แก้ปัญหาให้เขาได้เขาจะ buy Nu Skin แต่ถ้าเกิดเขาจะตัดสินใจทำกับคุณวันนี้ทันทีคุณต้องทำให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ทำได้ นะครับเขาเป็นคนหนึ่งที่ทำได้นะครับวิธีการที่ทำให้เขาเชื่อว่าเขาทำได้ คือ หนึ่งครับ ตัวคุณ ต้อง มีความ มั่นใจ ในตัวเอง สูงปรี๊ดเลยครับ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะขนาดคุณยังไม่เชื่อตัวเองแล้วใครจะเชื่อคุณ นะครับคุณอาจบอกเฮ้ยพี่แต่ผมไม่เคยทำอะไรสำเร็จมาในชีวิตมันไม่สำคัญครับเพราะวันนี้คุณจะสำเร็จที่นี่กับ V-Team และ Nu Skin พี่ผมเพิ่งทำมาได้เดือนเดียวเองอ่ะคอมมิชชั่นเดือนที่แล้วได้10,000ขอโทษนะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับในขณะที่คนไม่มีงานทำในขณะที่ร้านค้าร้านรวงเจ๊งไปหมดเลยในขณะที่คนขายของไม่ได้คุณได้กำไร10,000คุณควรจะมั่นใจในตัวเองขั้นสูงสุดเฮ้ยพี่ผมไม่ได้หมื่นอ่ะผมเพิ่งขายลูมิสปาที่เครื่องนี้ที่มา1,000 กว่าบาทอ่ะขอโทษนะครับการที่จะทำกำไร1,000 กว่าบาทในการขายของเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถ้าคุณได้แล้วคุณจงมั่นใจว่าคุณมีความสามารถมากกว่าคนที่คุณชวนขอให้มีความมั่นใจถึงที่สุดครับนี่คืออันที่หนึ่งครับคุณต้องมีความมั่นใจในตัวเองอันที่สองครับนะครับคุณต้องทำให้เขาเชื่อมั่นว่า ทำให้เขาเชื่อ ว่าทำกับ คุณ แล้ว สำเร็จ นั่นคือถ้าเกิดคุณทำมานานคุณขายตัวเอง ถ้าคุณทำใหม่คุณขาย V-Team ขายระบบ support ขายความสำเร็จของ V Team นะครับ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เขาเชื่อว่าเขาทำกับคุณแล้วสำเร็จนะครับ อันที่สามครับนะครับ ขาย ให้ความเชื่อมั่นดีกว่า ใช้คำว่า oh no หายหมดเลยนะครับ ไปจัดไปนะครับ หายหมด อ่ะ ไม่เป็นไร ข้อที่สามทำให้เขาเห็นว่ามีคนแบบเขาทำได้ เวลาขาย V Team เนี่ย ไม่ได้แปลว่าขายว่าแบบ V Team แบบไอ้มีระบบมี System Support เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องขายนะครับ สิ่งที่สำคัญคือ Testimonial คนแบบเขาที่ทำแล้วสำเร็จนะเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าระบบที่เรามีมันเจ๋งขนาดไหน เขาไม่มีทางรู้หรอกครับว่าระบบที่เรามีอ่ะมันทำให้คนสำเร็จมากขนาดไหน เขาไม่มีทางรู้หรอกว่าไอ้ระบบที่เรามีเนี่ยมันผ่านการกรองผู้นำขนาดไหน เขาแค่เห็นว่าอ๋อมีระบบ training เออรู้แล้วว่ามี training แต่เราต้องขายว่าด้วยระบบของ V Team แบบนี้เนี่ย มันทำให้คนแบบนี้สำเร็จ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 อ๋อพี่ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเหรอในทีมเรามีเยอะแยะเลยครับนะน้องอุ้งเองก็ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเล่าความสำเร็จของน้องอุ้งก็ได้นะครับว่านี่เป็นพยาบาลนะเป็นพยาบาลวิชาชีพด้วยนะครับทำธุรกิจนี้โอ้โหทำยอดขายไปเป็น100 ล้านแล้วน้องอุ้งอายุย้อย100 ล้านนะครับทำรายได้เกิน5 ล้านบาทไปแล้วอ่ะนะครับคุณโกอย่างเงี้ยคุณโกไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน คุณโกเป็นพนักงานอยู่ในห้องแลบเงียบๆพูดน้อยต่อยหนักนะครับก็เล่าให้เขาฟังเราเจอพนักงานประจำทำงานในห้องแลบนะครับพูดน้อยๆก็เล่าเรื่องคุณโกให้ฟัง คุณโกไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน จากระบบของ V Team ปัจจุบันคุณโกทำรายได้10 ล้านไปแล้วเนาะ10 ล้านคือยอดขาย200 ล้านนะครับคุณโกอายุไม่น้อย200 ล้านนะครับน้องรันเองอาจเจอผู้บริหารเก่งๆเล่าให้เขาฟังด้วยระบบของ V Team คนไม่มีเวลาทำงานเยอะมากทำงานหนักมาก ก็สามารถทำแล้วสำเร็จได้ ก็เล่าไปสิครับว่าระบบช่วยให้คนเหมือนเขาสำเร็จได้อย่างไร เวลาเขานั่งคุณลองจินตนาการถ้าเกิดคุณนั่งฟังครับโอเค ผมอยากให้คุณจินตนาการนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่บ้านอยู่ คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดกลางหรือเล็ก คุณเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ หรือวันนี้อาชีพจริงๆของคุณคือพนักงานประจำแล้วคุณลองนึกดูว่า ถ้าผมกำลัง recruit คนแล้วผมบอกว่ามันมีคนเหมือนคุณเลยอะนะบุคลิกเหมือนคุณแล้วโอ้ยคุณแม่ยุ่งมากวุ่นวายทั้งวันทั้งคืนยุ่งมากนะครับ ชื่อคุณเอทำเขาใช้ระบบของ V Team ศึกษาแบบนี้โอ้ไม่มีเวลาเลยตอนกลางคืนมานั่งไล่ดูคลิปนะครับไม่มีเวลาเข้า conference ตอนเช้าแต่ทุกคืนนั่งฟังพอดแคสต์ตามทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะครับไม่มีเวลาเลยแต่ว่า get connect check form ตามสคริปต์ที่เรามี ไม่มีเวลาเลยนะครับแต่ขอเวลา 10 นาทีเพื่อพูดถึง affiliate program ไม่มีเวลาเลยแต่พาคนเข้าระบบ BB สุดท้ายใช้เวลา 6 เดือนทำรายได้ไปแล้ว 500,000 บาท ถ้าคุณฟังแบบนี้แล้วคุณเป็นคนคนนั้นคุณรู้สึกโอ้ยโหเฮ้ยได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ งั้นฉันทำได้เว้ย นะครับวันแรกที่ผมนั่งฟังนะ ผมก็เห็นพี่จอนผมเห็นพี่หนึ่งผมเห็นพี่โยทำอะไรได้แบบเป็นล้านนะผมนั่งฟังโห ผมไม่รู้ผมจะทำได้แบบเขาหรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมรู้สึกคือถ้าผมได้สัก 10% ของเขาคือได้หลักแสนผม happy แล้วนะ นั่นคือสิ่งที่มนุษย์คิดในหัว เวลาฟังอะไรบางอย่าง ทำไมวันนี้ แบรนด์เครื่องสำอางต้องจ้างนางงามดาราสวยๆไปโฆษณาเพราะคนที่ดูคิดว่าถ้าเขาใช้สินค้ายี่ห้อนั้นแล้วเขาจะสวยเหมือนคนคนนั้นบ้าไปแล้ว คุณเคยเห็นอ้ำพัชราภาโฆษณาบริษัทไทยแบรนด์หนึ่งไหมที่ขึ้นด้วยตัว F นะครับตัว F นะครับลงท้ายด้วย RINE นะครับตรงกลางเขียน I W F I นะครับ I W F A นะครับคุณคิดว่าไปกินน้ำดื่มวิตซีน้ำดื่มทับทิมของเขาแล้วจะสวยเหมือนอ้ำพัชราภาจริงเหรอจริงเหรออ้ำกินจริงเหรอครับ อ้ำกินน้ำดื่มไอ้อันนั้นจริงๆเหรอครับไม่รู้แต่คนซื้อเพราะคิดว่ากินแล้วสวยเหมือนอ้ำ คุณเคยเห็นไหมน้ำดื่มยี่ห้อเพียร่านะอันพูดได้เนาะนะครับที่คุณพลอยเชอร์มานโฆษณาเพื่อนผม8คนใน10คนดื่มน้ำดื่มเพียร่าเพราะว่าเชื่อว่ากินแล้วจะสวยเหมือนพลอยเชอร์มานบ้าไปแล้วแต่นี่คือสิ่งที่มนุษย์เป็น นะครับเราต้องเข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์เราต้องใช้ตรงนี้แหละมาทำธุรกิจของเราครับ ในเมื่อเขาคิดแบบนั้นเราก็เอาคนแบบเดียวกันมาขายเขาเขาต้องรู้สึกว่า ถ้าฉันทำแล้วฉันจะได้แบบนั้นถ้าฉันทำแล้วได้แบบนี้ฉันน่าจะทำได้นะเพราะมีคนเหมือนฉันทำแล้วได้มาแล้วอ่ะ นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงซื้อ นะครับนี่เหตุผลว่าทำไมคนถึงซื้ออ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเหตุผลว่าทำไมคนถึงไม่ซื้อเหลือเวลาอีก5 นาที ฮึบ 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 ทำไมคนถึงไม่ซื้ออ้าวเปลี่ยนหน้าไม่ได้อีก You have created the maximum number ครับโอเคงั้นผมลบหน้าเก่า ทำไมคนไม่ซื้อ ทำไมคนไม่ซื้อ ทำไม คน ไม่ ซื้อ นะครับเช่นกันครับผมฟังเทรนนิ่งเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า confuse mind always say no เมื่อไหร่คุณทำให้เขาสับสน confuse mind always say no นะครับมีใครในที่นี้เคยพา upline เคยนัดผู้มุ่งหวังได้หนึ่งคนเรานัด upline นะครับแล้ว upline ถามว่าโอเควันนี้ให้ present อะไร present ทุกอย่างพี่ น้ำหนักเขาก็อยากลด หน้าเขาก็อยากสวยโควิดเขาก็กลัวพี่ที่สำคัญพี่คนนี้นะถ้าทำธุรกิจนะ ระเบิดแน่นอน องค์กรหนูต้องระเบิดแน่นอนพี่ พี่ recruit เขาให้ได้นะหนูทุ่มความหวังชีวิต Nu Skin ทั้งหมดไว้กับ prospect คนนี้ upline ก็แบบ เอาทีละอย่างไหม นะครับ แล้วก็ upline เนี่ยจากประสบการณ์เขาก็จะแบบโอเค ได้แล้วงั้นเดี๋ยวจะทำแบบนี้เขาจะมี step ในหัว พอคุยเสร็จคุยเสร็จคุยเทียนสมมติ let's say upline รู้สึกว่าเปิดแล้วแบบ เช็คฟอร์มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าคนนี้เดี๋ยวเราคุยสินค้าก่อนเขาซื้อสินค้าแล้วเขาทำธุรกิจต่อแน่นอนนะแล้วเดี๋ยวเลือกสินค้าเลือก TNIT ก่อนเพราะนั่นคือ duplication model ของทีมเรา TNIT ดีต่อตัวเขาและดีต่อผลลัพธ์ธุรกิจ เรากัดคุยแบบนี้ก่อน upline คุยปัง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 เปี้ยงปังเปี้ยงปังกำลังจะตัดสินใจแล้วนะครับ upline กำลังจะแบบขอบัตรประชาชนแล้วนะครับจ่ายเงินสดหรือบัตรเครดิตแล้วครับ คุณก็โผล่ขึ้นมาว่า พี่ แต่ว่าเรามีเครื่องที่ดีด้วยนะ เครื่องทำหน้า ชื่อ Galvanic Spa พี่นิพันธ์คะพี่นิพันธ์คะเล่า Galvanic Spa ให้เพื่อนหนูฟังหน่อยได้ไหมคะ เฮ้ย คุณกำลังจะทำให้ ความคิดของผู้มุ่งหวังสับสน เพราะ เราเล่าไปแล้ว เขาได้คิดว่า Galvanic ดี TRDT ดี Galvanic ดี TRDT ดีนะครับกำลังจะจบเสร็จ แต่ว่าเรามีอาหารเสริมที่มันสุดยอดมากเลยนะแก ฉันกินตัวนี้อยู่ชื่อไวสแปน เนี่ยโอ้โห กินแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งนมเด้งดึงหน้าชมพู ลดการอักเสบ พี่นิพันธ์คะพี่นิพันธ์คะเล่าเรื่องไวสแปนให้เพื่อนหนูฟังหน่อยได้ไหมคะ นั่นคือผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมงนะ สับสนแล้วนะ ต้องเล่าไวสแปนอีก เล่าอีก แก มันได้ตังค์นะฉันทำแล้วได้ตังค์พี่นิพันธ์คะเล่าโอกาสธุรกิจให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ สุดท้ายเนี่ยพอตอนปิดการขายเนี่ยผู้มุ่งหวังจะแบบงงสับสนไปหมด แล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยแก ฉันมึนไปหมดแล้วว่ะฉันขอกลับไปคิดดูก่อนได้ไหม ในจังหวะนี้มันจะยากมากเลยครับ confuse mind always say no นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เขาสับสน คุณ direct to the point นะครับ cut through the chest ผ่ากลางอก ตรงไปที่จุดเป้าหมายเลยว่าวันนี้คุณจะขายอะไรเอาเรื่องนั้นให้จบก่อน นะครับทำไมวิธีการคุยเรื่อง affiliate ตอนนี้มันถึง work เพราะว่ามัน direct to the point ครับ มันตรงประเด็นเลยว่า ง่ายได้ผลลัพธ์ ไม่เสี่ยง ไม่ลงทุน ไม่ commit ยอด เริ่มต้นได้ทันทีวันนี้ ง่ายและได้ผลลัพธ์ นี่คือ direct to the point ไม่มีการ confuse อะไรทั้งนั้น ในหัวคิดอย่างเดียวว่าง่ายได้ผลลัพธ์ มันง่าย affiliate กับ VT มันง่ายได้ผลลัพธ์ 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 ไม่มีคำว่า confuse ตัดสินใจทันที หลังจากนั้นเข้าฟังระบบปุ๊บ ก็ปิดการขายแล้วก็ชัดเจนมากมายทีเดียวนะครับนะมีตังไป TNIT ตังน้อยเลือกเอาระหว่างสุขภาพหรือหน้าสวย นี่คือชัดเจนครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ confuse Confused mind always say no อย่าให้ choice มากไปเฮ้ยเนี่ยแก ว่างวันไหนดีจันทร์อังคารพุธพฤหัสหรือศุกร์เฮ้ยเยอะไปนะครับว่างจันทร์หรืออังคารเฮ้ยจันทร์อังคารเราไม่ว่างว่ะแกโอเคงั้นเป็นพฤหัสหรือศุกร์ดี ก็เนี่ยค่อยๆที่จะกรอบความคิดเห็นไหมครับว่า skill เทคนิคทุกอย่างต่างๆมันประกอบรวมตัวกันและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนถึงซื้อและทำไมคนถึงไม่ซื้อนะครับ ผมจะบอกนะครับไม่มีเงิน ไม่มี จริง ไม่มีเงินไม่มีจริง ไม่มีเงินไม่มีจริง มีแต่เพียง คุณนำเสนอ ให้เขาไม่เห็นโอกาสเท่านั้นเอง นะครับมีเพียงแค่การนำเสนอ ที่ไม่ดีพอนะครับ ไม่มีเงิน ไม่มีจริงครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าแม่น้องหนึ่งออกมาจุดธูป แล้วบอกว่านี่คือเลขสุดท้ายนี่คือเลขที่ เขาจะให้ครั้งสุดท้ายและเขาการันตีด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีในโลกใบนี้ว่านี่คือเลขถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอน แน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ และคุณเชื่อมั่นแบบนั้นจริงๆแต่คุณไม่มีเงินในกระเป๋าเลยอ่ะ ที่จะไปซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งอ่ะ นะครับมูลค่า100 บาทเพื่อแลกกับรางวัลที่หนึ่ง6 ล้านบาท แต่คุณไม่มีเงินเลยอ่ะคุณมีเงินติดตัวอยู่แค่10 บาทอ่ะแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะกินข้าววันนี้ยังไงวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่11เข้าไปแล้วอ่ะอีก5 วันหวยออกอ่ะแต่คุณไม่มี100 บาทอ่ะแต่คุณมั่นใจว่าแม่น้องน้ำหนึ่งให้เลขรางวัลที่หนึ่งเพื่อที่จะได้6 ล้านบาทแน่นอนคุณมีเงินอยู่แค่10 บาทคุณต้องหาเงินอีก90 บาทเพื่อมาซื้อลอตเตอรี่วันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เพื่อที่จะถูกแน่นอน6 ล้านบาทในอีก6 วันข้างหน้า คำถามคือข้อที่1ถ้าวันนี้คุณมี100 บาท ถ้ามี100 บาทก่อน ถ้ามี100 บาทเพื่อจะแลก6 ล้าน คุณเอาทั้งหมด100 บาทไปซื้อลอตเตอรี่วันนี้แล้วอดข้าวอีก5 วัน เพื่อรอ6 ล้านบาททำไหมผมตอบชัดเจนครับ ถ้าแม่น้ำหนึ่งฟันธงผมทำครับ อดข้าว5 วันไม่ตายนะครับ แต่ได้6 ล้านบาทนี่สบายตลอดชีวิตผมอดข้าวแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่มี100 บาทคุณมี10 บาท คุณต้องหาอีก90 บาท เพื่อแลกกับ6 ล้านบาท ทำไหม ทำ เป็นผมผมทำผมหยิบยืมทุกคนที่ผมรู้จัก ถ้าผมไม่รู้จะยืมใคร กูโทษนะครับ ผมเก็บขยะขายก็ได้วะ ไปนั่งเก็บขวดพลาสติก เก็บขวดเบียร์เอาไปขายอ่ะหาเงิน 90 บาทอ่ะเพื่อมาซื้อลอตเตอรี่แม่น้ำหนึ่งให้ได้ แล้วจะถูก 6 ล้าน เหมือนกันครับ วันนี้คุณไม่สามารถสร้าง value ของการทำนูสกินได้มากแบบนี้ ถ้าคุณเชื่อมั่นเหมือนที่คุณเชื่อแม่น้ำหนึ่ง ถ้าคุณมั่นใจว่าเขาจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 6 ล้านบาท เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินก้อนนี้มาทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เฮ้ยคุณนี่มันก็พูดง่ายดี ทฤษฎีนี่หว่านะครับ BR สายที่2ของผม เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ผมสปอนเซอร์เพื่อนคนหนึ่งชื่อเมย์คุณอ๋องรู้จักดี เมย์ที่เชียงใหม่ คุยเสร็จเขาอยากทำมากเขาอยากทำมากไม่มีเงินครับเด็กจบใหม่พวกนี้เด็กจบใหม่หมดยังเรียนปริญญาโทอยู่เลยเพื่อนผมชื่อเมย์ เอาแหวน5วง แหวนนะครับ5วงไปแลกเงิน 12,000 บาท เพื่อซื้อ business package นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเอาแหวนไปจำนำผมไม่ได้บอกให้คุณไปปิดการขายแล้วบอกว่าเอาทรัพย์สินไปขายสิ แต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดคุณสร้างคุณค่าของธุรกิจนี้มากพอ เขาจะเป็นคนตัดสินอนาคตของเขาเอง เมย์ทำธุรกิจนะครับ เมย์ประสบความสำเร็จ เมย์สร้างทีมใหญ่ เมย์ได้กำไรนะครับ มหาศาลนะครับ เมย์คืนทุนตั้งแต่เดือนแรกที่ทำผมลงไปช่วยเขาขายของทั้งหมดในที่เขาซื้อมาจนเขาได้เงินคืนมาหมด เขาได้กำไรจากนูสกินไปอีกหลายแสนนะครับ แล้ววันนี้เมย์ประสบความสำเร็จในชีวิต เมย์ใช้รากฐานของการทำนูสกินนะไปต่อยอดในชีวิตเขา เพราะฉะนั้นการปิดการขายแรงวันนั้นหนักกว่านั้น ผมไม่ได้บอกให้เขาเอาแหวนไปขายนะครับ ฟังให้เคลียร์นะครับ แต่ผมบอกว่าธุรกิจนี้ทำอะไรกับเขาได้บ้างอุ้ยเลยเวลาไปแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนในเช้าวันนี้นะผมฝากไว้เท่านี้เหตุผลที่คนซื้อและไม่ซื้อเพราะอะไรนะเย็นนี้เจอกันใน BB สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ